สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ คุณจ๊อบมากินข้าวอิ่มแล้วเหรอ ตา
ลดหุ่นจ้าไม่กินข้าวตอนเย็นแล้วครับ
<laughs> เอาใคร แห้วไป แม่จะกินข้าว
อาหารตอนเย็น แต่ผมไม่กินแล้วนะครับ ผมอยากจะให้ตู้ผมกลับมา โน้ตอนแต่ผมอายุ23 ปีครับ ตอนนั้นน่ะ เวลาตอนเช้า จะทำงานบ้าน แต่ว่าทำงานบ้านทุกวัน ถ้าถ่ายคอนเทนต์ทุกวันทำบ้าน FC ก็ควรจะดูไม่สนุกนะครับ ผ่านไป3 วัน ก็เลยถ่ายคอนเทนต์ให้ FC ดู แต่ว่าตอนเช้าต้องทำทุกวันนั่นแหละครับเพราะบ้านจะได้สะอาด ไม่ใช่ว่าสองตายายเนี่ยหน้าตาสะอาดแล้วบ้านเนี่ยก็มีแต่ฝุ่นมาไม่ใช่นะครับ ต้องสะอาดบ้าน เวลา เพื่อนแม่บูหรือว่าแขกมาบ้านเนี่ยจะได้ไม่ต้องดู โมแมนใช่ไหมครับผม โอเคนะครับผม ก็วันนี้สำหรับวันนี้ ผมก็นั่งเป็นเพื่อนแม่บัวนะครับ พอถ่ายคลิปเสร็จแล้วจะได้ ไลฟ์สดนะครับผมมีของสินค้ามาโฆษณาให้ดูด้วยครับผม โอเคนะ แต่วันนี้มี ต้มแซ่บ
หมู
หมูครับผม แต่นี้ของเลยอยู่เมื่อวานนี้ก็เลยกินให้หมดครับ โอเค
ของเหลือมาเช้า
จ้ะ เป็นจังใดนะ อร่อยไหมครับ
อร่อย
โอเคกินเยอะๆ จะได้มีแรงจะได้ไปทานคอนเทนต์กับผม บ๊ายบาย แต่วันนี้ทำงาน บ้านนิดหน่อยก็เลยไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์เพราะว่า โทรศัพท์ก็ร้อนเนาะ
ถ่ายไม่ได้ ข้างบ้านเขาตัดไม้
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะ ให้กำลังใจกับผมกับแม่บัวนะครับผม จะกินแต่หอมแดงก็ได้จ้ะ อร่อยอร่อย ฝีมือคุณแม่บัวคุณภรรยาอร่อยตลอดนะจ๊ะ
แจ่วปลาแดกยังไงก็ไม่เบื่อ <laughs> แนวใดก็บ่เบื่อค่ะแจ่วปลาแดกนะ น้ำพริกเคยเก่านะ ยิ่งแห้งจ้ำมันแห้งแซ่บด้วยค่ะ แซ่บตรงไหน แซ่บตรงนี้พักกินกับค่ะ กับผักแล้วมันแซ่บ
วันนี้จะไลฟ์สดช่องแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบครับ เพราะว่าช่องมีสินค้าให้ดูด้วย เมื่อคืนในถ่ายไลฟ์สดช่อง YouTube ครับ
มีแห้วค่ะ แห้วเชื่อม
กินข้าวก่อนจ้ะ ไม่ต้องพูดอะไร กินข้าว เดี๋ยวผมคุยกับ FC เอง
อ่ะ คุยไป
กินเยอะๆ จะได้แข็งแรง ทุกที่แหละเนาะ ที่ภาคอีสานบ้าง หรือว่าที่อื่นบ้าง ช่วงนี้เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาวนะครับ เดี๋ยวแม่บัวกินข้าวเสร็จแล้วจะได้ไลฟ์สดจะได้คุยกับ FC จะได้ให้ดูสินค้านะครับ แต่วันนี้ มีคุณแม่ท่านหนึ่งโทรหาแม่บัว คุณแม่ก็บอกมาว่าผมเนี่ย ยังไม่ได้มีงานใช่ไหมครับ คุณแม่ก็เลยอยากมาให้อันนั้นก็สินค้าอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่นั่นก็เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยคิดใหม่นะครับ แต่เรียงสินค้านนครับ ต้องคุยให้เจ้าของเขาให้แน่นอนก่อน แต่ว่าสินค้าตัวนี้ ให้ FC ดูก่อนจะถูกใจไหมหรือว่ายังไงนี่เดี๋ยว คอยดูกันนะครับ ถ้า FC ทุกท่าน สนใจหรือว่าอยากกินบ้างนี่ ติดต่อมาทางแม่บัวน้องจ๊อบก็ได้นะครับ เพราะว่าผมกับแม่บัวจะได้มีรายได้ครับ
เดี๋ยวจะใส่หน้าปกค่ะ ต้มหลายอยู่เด้อต้มแซ่บยังบ่หมดในหม้อกะ
โอ้ยสงสารจังเลยเนาะ มันจะทำให้ทีละน้อยทีละน้อย คนรักกันต้องเป็นอย่างนี้แหละครับ แต่สำหรับผมรักแม่บัวผมทำให้ ไม่ให้แม่บัวทำเพื่อผมหรอกครับ กินไปก่อน กินนั่นก่อนสิ ที่ทำไว้นั่นน่ะ อย่างนี้นะ ผู้เฒ่า <coughs> ผู้เฒ่านี่เลือกเหมือนกันเนาะ เช่นที่ทำให้ไม่กิน อยากจะเลือกอย่างอื่น ไม่ชอบของเรียก ชอบของยาย
ผู้เฒ่านี่แหละตัวเลือก
ชอบของยาย ยายนี่สู้ไหวบ่
บ่ บ่สู้
โอเคนะครับ วันนี้ครับทุกท่านนะครับ จะไลฟ์สดแล้วนะครับผม